สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพี่อ้ำธิติรัตน์ร่ำรวยเช่นเคยนะครับ รวยดีมีความสุขกับช่องนี้ครับ ช่องนี้เป็นช่องแห่ง จินตภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นช่องที่ ส่งเสริมให้ทุกคนนั้นมีความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีสุขภาพที่ดี มีความสุขไปด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันง่ายๆสั้นๆนะครับ มีสิ่งดีๆมาฝากเสมอนะครับ อืม อยากประสบความสำเร็จต้องทำสามสิ่งนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่หนึ่งนะครับที่จะต้องทำก็คือ มีเวลาอยู่กับตัวเองนะครับ โดยเฉพาะการตื่นนอนตอนเช้านะครับ ตื่นนอนตอนเช้า ห้า นาทีแรกนี้เป็นวินาทีเป็นนาทีแห่งทองคำนะครับ ให้สำนึกรู้คุณขอบคุณ อ่า แล้วก็ส่งเสริมความสุขให้กับจินตภาพของเรานะครับ จินตนาการแต่เรื่องที่ดี พูดแต่เรื่องที่ดีนะครับ ห้า นาทีแรกนี้ทำแต่สิ่งที่ดีนะครับห้ามมาทำให้เรานั้นมีความสุขนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ มีเวลาให้กับตัวเองนะครับ คิดแต่เรื่องดีๆ ทำแต่เรื่องดีๆ พูดแต่เรื่องดีๆ โอเคนะครับ ข้อที่สองครับ จงอย่าย้อนอดีตไปกับคำว่าเสียดายนะครับ เพราะคำว่าเสียดายนั้นเป็นพลังงานลบครับ เป็นพลังงานลบไม่พอนะครับ คือคำว่าเสียดายนั้นมันเป็นโอกาสที่เราไม่ได้ทำ นะครับ แล้วมันจะทำให้หวนไปคิดว่า ทำไมกูไม่ทำ ทำไม ทำไมไม่ทำ ทำไม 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 มันจะลบลง ลบลงนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ควรพูดนะครับ อย่างเช่น ผมเสียดายที่ ปีที่แล้ว ผมไม่มีโอกาสได้ทำงานนี้ เนี่ยครับ เราต้องเปลี่ยนความคิดเลยนะครับ มันจะทำให้รู้สึกไม่ดีนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เราต้องบอกว่า ปีที่แล้วโอกาสมันยังมาไม่ถึงเรา แต่ตอนนี้โอกาสมาถึงแล้ว เราจะลงมือทำ นะครับ แล้วก็เราจะทำให้ดีที่สุด ให้ประสบความสำเร็จ แบบนี้นะครับ คิดแบบนี้พูดแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ ถ้าโอเคทำนะครับ ข้อที่สามครับ ให้คิดบวกนะครับ ตอนเช้า ห้า นาทีนี้ให้คิดบวกนะครับ สามข้อนี้ คิดแบบนี้เป็น step step ไปนะครับ อืม ทำให้เป็นสเต็ปไปในแต่ละวันในทุกๆวันของคุณนะครับ แล้วคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีนะครับ คิดบวก คิดอย่างไร คิดแต่เรื่องที่ดีครับ จินตนาการแต่เรื่องที่ดีครับ คุณอยากได้สิ่งไหน ให้คุณคิดสิ่งนั้นดีๆครับ คุณอยากได้เงิน ให้คุณคิดถึงเงินดีๆ คุณอยากได้ทอง ให้คุณคิดถึงทองดีๆ คุณอยากได้หน้าที่การงาน อาชีพที่ดี ให้คุณคิดถึงเรื่อง ที่คุณอยากได้ อยากทำ อยากมี อยากสร้างรายได้นั้น ในเรื่องที่ดี โอเคไหมครับ กระแสการเงินของคุณก็จะดี ความสำเร็จก็จะมาถึงคุณไวขึ้นนะครับ ถ้าคุณทำสามสิ่งนี้ ดีแน่นอนครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มีเรื่องดีๆมาฝากอีกครับ รวยดีมีความสุขกับพี่อ้ำธิติรัตน์ร่ำรวยครับ สวัสดีครับ